ความปีติยินดีแห่งความรักในตอนที่ชื่อว่า ความรักให้อภัยทุกอย่าง เราได้พูดถึงเรื่องการให้อภัยมาแล้ว แต่มีคำว่าทุกอย่างเพิ่มขึ้นนะสันตะปาปาเน้นคำว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมีรายละเอียดดิ่งขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับครอบครัวของเราด้วยนะคำว่าให้อภัยนี่หมายความว่าโอเค ยอมให้ยกโทษให้แล้วนะ ในสิ่งที่เพิ่มเติมมาคืออะไร สันตะปาปาได้เน้นตรงนี้ว่าเมื่อเราได้ให้อภัยเนี่ยมันไม่ยังไม่เพียงพอเนาะแต่จะไม่ต้องมาเน้นในตรงนี้ว่าเรื่องของคำพูด เรื่องของลิ้นนี่แหละ ดังนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเมื่อเราให้อภัยแล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการใช้คำพูดในครอบครัวของเราการวิพากษ์วิจารณ์กัน การตำหนิติเตียนกันนะ นะ การพูดใส่ร้ายกันและกัน เห็นไหมตอนนี้มาพูดในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วเราเนี่ยไม่ใช่เป็นฝ่ายตั้งรับแล้วแต่เราจะเป็นฝ่ายกระทำสิ่งที่เราคู่สามีภรรยาหรือบุคคลในครอบครัวหรือในสังคมหรือที่ทำงานนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือคำพูดของเรานะ คำพูดอะไรที่มันผิดต่อความรักการวิพากษ์วิจารณ์การพูดโจมตี การให้ร้ายต่อกันและกันสิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นในครอบครัวของเราในที่ทำงานของเราดังนั้นสิ่งที่สันตะปาปาแนะนำก็คือคำพูดที่ดี หาคำพูดที่ดีแทนที่หาคำพูดที่มัน ทำลายความสัมพันธ์เนาะทำลายความสุขในครอบครัวให้เราหาคำพูดหรือพูดในสิ่งที่ดีให้แก่กันพูดให้กำลังใจกันและกันนะคำขอโทษก็ดีขอบคุณก็ดีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการให้กำลังใจกันและกัน ดังนั้น ลิ้น อวัยวะเล็กๆแต่มันทำให้เกิดผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่เหมือนไม้ขีดไฟที่บุญญาก็บอกนะไม้ขีดไฟเล็กๆเนี่ยมันทำให้เกิด เพลิงลุกไหม้ในบ้านในช่องในเมืองก็ได้ ดังนั้นระมัดระวังคำพูดให้ดีๆหาคำพูดที่ดีๆคำพูดที่เสริมสร้างกำลังใจกันและกันส่วนพ่อเองก็คิดว่าเมื่อเราเองอยากให้ใครพูดอย่างไรกับเราเนี่ยเราต้องพูดสิ่งนั้นกับเขาก่อน หามุมมองในสิ่งที่ไม่ดีมันก็ต้องมีสิ่งดีที่เราสามารถที่จะพูดถึงได้เนาะพูดสิ่งที่ดีเมื่อพูดถึงสิ่งที่ดีก็เป็นการให้กำลังใจกับตนเองมีคนพูดเปรียบเทียบว่าเมื่อเราพูดสิ่งไม่ดีให้กับคนอื่นเหมือนกับเราเนี่ยกำลังถ่มน้ำลายรดคนอื่นเขาเนาะ การถ่มน้ำลายมันเป็นกิริยาอาการที่น่าเกลียดมากแต่เราการพูดที่ดีเหมือนกับการให้น้ำหอมกับคนอื่นเขา นะเมื่อเราพูดสิ่งดีเนี่ยเราไปไหนก็ไม่ต้องกลัวใครว่าเนาะเราพูดสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องให้กำลังใจคนแต่ตรงข้ามถ้าเราไปนินทาว่าร้ายวิพากษ์วิจารณ์เวลาไปไหนเราต้องหันคอยบระมัดระวังต้องระวังหลังเราไว้ดีทีเดียวประเดี๋ยวเราโดนบ้างเหมือนกันนะแล้วเราอยากมีความสุขนะควบคุมคำพูดของเราให้ดีพูดแต่สิ่งที่ดีไว้นะครับ